ลองดูเรื่องการคูณอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นการคูณที่มีเลขข้างท้ายเป็นศูนย์นะคะ จะง่ายมากเลยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเลขข้างท้ายเป็นศูนย์ในโจทย์ เราใส่ศูนย์รอไว้ก่อนได้เลย มีศูนย์สองตัวก็ใส่สองตัว เสร็จแล้วจะสังเกตว่าตัวนี้ยังไม่ได้เอาไปใช้ ก็เอาสามไปคูณเจ็ด หรือเอาเจ็ดมาคูณสามก็ได้ เพราะว่าอันนี้มีมีแค่ตัวเดียวทั้งคู่นะคะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด ตอบแล้วจบ สองพันหนึ่งร้อย อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าโจทย์จะมีศูนย์กี่ตัวใช้เฉพาะศูนย์ที่อยู่ข้างท้ายเท่านั้นนะคะ ย้ำ ก็ใส่เข้าไปสองตัว เพราะตรงนี้มีหนึ่ง มีสองตัว เสร็จแล้วเอาตัวเดียวไปคูณกับที่เหลือนะคะ ก็คือตรงนี้เป็นสอง เอาไปคูณกับสามสิบเจ็ด ไล่ไปทีละตำแหน่ง สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สองคูณสามได้หกทดอีกหนึ่ง เป็นเจ็ดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งศูนย์เยอะยิ่งง่ายเลย มีศูนย์ตรงนี้สามตัว ตรงนี้อีกสองตัว รวมเป็นห้าตัว ใส่ไปเลยห้าตัว สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วตรงนี้เหลือตัวเดียว เอาตัวเดียวไปคูณอีกสองตัวจะง่ายกว่านะคะ ก็คือเอาสามไปคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดสอง สามคูณหนึ่ง ได้สาม ทดอีกสอง เป็นห้านะคะ แบบนี้เสร็จแล้ว ง่ายมากนะ ลองทำดูค่ะ